สนับสนุนโดย MSI Component Gigabyte MSI GamingNotebook ASUS และ Acer
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา IT Reborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเมย์มีเกมมิ่งโน้ตบุ๊กนะคะ ระดับเทพเลยจากทาง MSI ค่ะ จะมาแนะนำกันหนึ่งรุ่นนะ ซึ่งเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยมันมาภายใต้คอนเซปต์ที่มีชื่อว่า Best Meets Best ค่ะ ก็คือเป็นการรวมเอาสิ่งที่สุดยอดที่สุดเนี่ยมารวมไว้ในโน้ตบุ๊กเครื่องเดียวนะคะ ทั้งตัว CPU จากทาง Intel ค่ะ ที่เป็น Generation ล่าสุดและอย่างตัว Kaby Lake นะคะ การ์ดจอจากทาง NVIDIA ค่ะ เป็นตัว GTX 1080 นะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยค่ะ เทคโนโลยีสุดยอดของทาง MSI เขานะคะ ก็เลยได้มาเป็นคอนเซปต์นี้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นค่ะ เจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะ เรียกได้ว่าแรงที่สุดและสำหรับเกมมิ่งโน้ตบุ๊กที่ใช้การ์ดจอแค่ตัวเดียวค่ะ อ่ะ ไม่ว่านะ มาดูกันเลยกับตัวนี้ MSI GT73VR7RF Titan Pro ค่ะ ขึ้นชื่อว่า MSI แล้วนะคะ จะมาแบบเล็กๆ มันไม่ได้ไง นี่คุณดูขนาดกล่องซะก่อนนะคะ แล้วก็ดีไซน์ด้านหน้ากล่องค่ะ ก็ยังมาเป็นแนวอวกาศอวกาศล้ำยุคหน่อยนะ แล้วก็นี่เลยเป็นหน้าตาของเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ ส่วนด้านหลังกล่องนะคะ ก็ยังคงอัดฟีเจอร์มาให้เพียบเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเมย์สรุปตัวเด่นๆให้ได้ฟังกันละกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เป็นเรื่องของภาพนะคะ ตัวนี้ค่ะมันจะเหนือกว่าโน้ตบุ๊กเครื่องอื่นก็คือว่า refresh rate ของเขาเนี่ยสูงถึง 120 Hz เลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเวลาเพื่อนๆเล่นเกมเนี่ยความ smooth ความลื่นไหลของภาพมันก็จะมีมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมแนวไหนนะตอบโจทย์ได้ทั้งหมดค่ะ เรื่องที่ 2 นะคะ ระบบระบายความร้อนค่ะ เขาก็ยังคงใช้เป็นตัว Coolerboost titan นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าเครื่องเราเนี่ยพอเล่นไปสักพักนึงแล้วมันจะ heat ไม่มีแน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องของระบบเสียงอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะสำหรับชาวเกมเมอร์ค่ะ เขาก็ใช้เป็นชุดระบบเสียงจากทาง Dynaudio ที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยี Nahimic 2 ด้วย ตัวนี้ค่ะจะมีการจำลองเสียงแบบ 360 องศาเลย แล้วก็จะมีฟีเจอร์หนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่า Sound Tracker ค่ะ ศัตรูอยู่ทิศไหนทางไหนนะคะ มันก็จะจับได้ทั้งหมดเลยค่ะ เรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ตัวนี้ค่ะเขาก็มี Killer Double Shot Pro แล้วก็ Killer Shield ด้วยนะคะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกมออนไลน์ได้แบบลื่นไหลค่ะ มันจะมีการจัดการ network ให้อัตโนมัติเลยนะ ถ้าตัวไหนอยากได้bandwidth เยอะๆ มันก็จะไปใช้ตัวแลนถ้าตัวไหนอย่างพวก Facebook หรือว่า YouTube ค่ะ มันก็จะไปใช้เป็น wireless แทนนะคะทำงานร่วมกัน 2 ระบบก็จะทำให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ เรื่องของ storage ค่ะ เขาก็มีการต่อ RAID 0มาให้นะคะ บน M.2 SSD ด้วยนี่ แล้วก็ยังมีพอร์ต Thunderbolt ด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ เรื่องของคีย์บอร์ดเขาก็ยังคงใช้คีย์บอร์ดจากทาง SteelSeries ค่ะ ที่มาพร้อมกับแอปพลิเคชันของเขานะคะ ที่ชื่อว่า SteelSeries Engine 3 ค่ะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปตั้งค่าปุ่ม macro ตั้งค่าสีไฟต่างๆ ได้เลยค่ะอ่ะไม่ว่านะ แค่ได้เห็นฟีเจอร์เนี่ยหลายๆคนน่าจะอยากเห็นแล้วว่าหน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ จะเทพขนาดไหนมาดูกันเลยค่ะ และนี่ค่ะก็คือหน้าตาของเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะคะ ก็ยังคงมาในเอกลักษณ์ของเขาที่เรียกได้ว่ามีความสวยงาม แล้วก็แฝงเอาไว้ด้วยความดุดันค่ะ ฝา cover นะคะเขาใช้เป็นอลูมิเนียมค่ะ ซึ่งก็จะเป็นลวดลายปัดเสี้ยนแบบนี้นะคะ ขอบ2ฝั่งนี่มีการตัดเส้นด้วยสีแดง anodize ค่ะทำให้เครื่องของเราเนี่ยมันดูสวยงามดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงกลางค่ะเป็นโลโก้ MSI สี silver แล้วก็ถัดลงมานะคะ จะเป็นโลโก้มังกรสีแดงค่ะ ซึ่งตัวมังกรของเขาเนี่ยเวลาที่เราเปิดเครื่องนะ มันจะเป็นไฟ LED สีขาวแบบนี้ค่ะ แล้วก็วัสดุที่เขาใช้นะคะ จะเป็นตัว Gorilla Glass ด้วย เพราะฉะนั้นค่ะมันก็จะทนต่อรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เขาจะมีการหักขอบลงไปนิดนึง ตรงกลางนะคะ มีคำว่าไททัน ส่วนตัวฐานของเขาค่ะ ก็มีช่องสำหรับระบายความร้อนมาให้2ฝั่งเลยนะคะ ซ้ายขวาค่ะ ก็จะช่วยระบายความร้อนให้กับทั้ง CPU แล้วก็ GPU นะคะ มีการตัดขอบด้วยสีแดงแบบนี้ และตรงกลางค่ะ เขาก็มีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้เราใช้งานด้วย พอร์ตแรกสุดค่ะ เป็นช่องเสียบปลั๊กไฟเลี้ยง ถัดมาเป็นพอร์ต HDMI พอร์ต Thunderbolt ค่ะ มีมาให้1พอร์ต Mini Display Port มีมาให้อีก1พอร์ต และสุดท้ายค่ะเป็นพอร์ต LAN RJ45 แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะคะ นี่ก็เป็นคำว่าไททัน นิดนึงค่ะสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อนะคะ ที่เขามีมาให้ 3 พอร์ตด้านหลังนี้ค่ะ เราสามารถต่อจอแยกได้หมดเลยนะคะ เท่ากับว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถต่อจอแยกได้ 3 จอ รวมจอมันเองเนี่ยเป็น 4 จอนะคะ ความละเอียดสูงสุดค่ะ ที่เราสามารถทำได้จะอยู่ที่ระดับ 4K ที่ 60 Hz อ่ะทีนี้มาดูด้านข้างกันบ้าง ซึ่งด้านข้างของเขาค่ะ ก็จะมีทั้งช่องระบายความร้อนนะคะ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อมาให้เราใช้งานค่ะ ตรงโซนนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นช่องใหญ่ๆเนี่ยก็คือช่องสำหรับระบายความร้อนค่ะ พอมองเข้ามานะ เราจะเห็นเป็นฟินอยู่ข้างในค่ะ ซึ่งตัวนี้มันก็จะเป่าลมร้อนออกมานะคะ ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเลย ส่วนตรงนี้ค่ะ พอร์ตเชื่อมต่อ ก็จะมีพอร์ต USB 3.0 มาให้เราใช้งานทั้งหมดเนี่ย3พอร์ตค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นตัว Audio Jack ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะมีมาให้ทั้งหมดเนี่ย4พอร์ตเลย เป็นแบบ Go Jack ด้วยค่ะ พอร์ตแรกสุดนะคะเป็นพอร์ต Line Out ค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะอยากได้คุณภาพเสียงระดับ High Res เนี่ยสามารถมาเสียบเข้าที่ช่องนี้ได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นตัว Line In ช่องเสียบไมโครโฟน และสุดท้ายค่ะ เป็นช่องเสียบหูฟัง ส่วนอีกฝั่งนึงค่ะ ก็จะมีให้ทั้งช่องสำหรับระบายความร้อนนะคะ พอร์ต Kensington Lock แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นช่องสำหรับเสียบ SD card นะคะ แล้วเขาก็ยังมี USB 3.0 มาให้ใช้งานอีก 2 พอร์ต อีกอย่างหนึ่งค่ะที่เมย์เคยบอกไปนะคะ ก็คือเรื่องของลำดับศักดิ์ของ MSI GamingNotebook เนี่ยแหละนะ ว่าเขาจะมีแบ่งออกมาเนี่ยเป็นหลาย ๆ ซีรีส์เลยค่ะ ซึ่งซีรีส์ GT นะคะก็เป็นซีรีส์ที่ท็อปที่สุดแล้วค่ะ MSI นะคะเขาก็จะจัดเต็มมาให้เลยทั้งเรื่องของสเปคพอร์ตเชื่อมต่ออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นค่ะเขาก็ไม่ได้คำนึงถึงนะว่าเฮ้ยเกมมิ่งโน้ตบุ๊กเขาเนี่ยมันจะต้องบางหรือว่ามันจะต้องเบานะ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยรับไม่ได้นะกับน้ำหนักหรือว่าขนาดของมันค่ะ คุณอาจจะต้องไปเล่นซีรีส์ GS และซึ่งอันนั้นเนี่ยจะได้ทั้งความบางแล้วก็ความแรงด้วยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าคุณรับได้มันก็ต้องตัวนี้แหละค่ะ ซึ่งเจ้าเกมมิ่งโน้ตบุ๊กรุ่นที่อยู่กับเราวันนี้นะคะ น้ำหนักของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 4 โลกว่าค่ะ ก็ บอกได้เลยนะว่าถ้าเมย์ซื้อมาเนี่ยไม่ได้เอามาเล่นเกมหรอก ออกกำลังกายดีกว่า <laughs> น้ำหนักกำลังได้เลยนะ แล้วก็จะมีน้ำหนักของอะแดปเตอร์อีกสักประมาณโลกว่าๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆต้องเผื่อไว้เลย ถ้าจะพกออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยคุณมีอย่างต่ำๆเนี่ย5-6 โลเลยค่ะ ส่วนที่หนาที่สุดของเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ4เซนกว่าค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ใต้ตัวเครื่องกันบ้าง ดีไซน์ด้านใต้ตัวเครื่องของเขาค่ะ ก็ออกแบบมาได้ดูดุดันนะคะ ดูเกมเมอร์มากๆ นี่ก็จะมีช่องสำหรับระบายความร้อนเนี่ยกระจายอยู่ทั่วเลยนะคะ แล้วเขาก็ใช้เป็นตะข่ายสีแดงค่ะ ตัดสลับกับสีดำแบบนี้นะคะ ก็ทำให้มันดูโดดเด่นมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีจุกยางกันลื่นเนี่ยกระจายอยู่แบบนี้นะคะ ซึ่งยกขึ้นมาเนี่ยสูงพอสมควรเลยค่ะทำให้มันมีพื้นที่ใต้ท้องเครื่องอยู่นะคะ ช่วยในการระบายความร้อนได้ดีขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของระบบระบายความร้อนนะคะ อย่างที่เมย์บอกไปว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาใช้เป็นตัว Coolerboost titan ค่ะ มันจะมาพร้อมกับพัดลมเนี่ย2ตัวนะคะ ซึ่งก็จะแยกกันทำงานเลยค่ะ ตัวหนึงเนี่ยจะระบายความร้อนให้กับ CPU อีกตัวหนึ่งจะระบายความร้อนให้กับตัว GPU ค่ะ แล้วก็ยังมีheat pipe มาให้ทั้งหมดอีก 10 เส้นนะคะ และตรงบริเวณนี้เขาก็มีซับวูเฟอร์มาให้อีกหนึ่งตัวจากทาง Dynaudio ค่ะ และดีไซน์ด้านหน้าตัวเครื่องค่ะ เขาก็ใช้เป็นลายเส้นสีแดงนะคะ นี่ลากยาวมาแบบนี้เลยค่ะ จนสุดเลยนะ แล้วก็ตรงกลางค่ะ จะมีไฟ LED แสดงสถานะอยู่ 3 ตำแหน่งนะคะ แล้วถ้าสังเกตกันค่ะ ตรงบริเวณนี้เนี่ยเขาจะมีเว้าเข้าไปนิดนึงนะคะ เพื่อช่วยให้เวลาที่เราเปิดเครื่องเนี่ยมันจะเปิดได้ง่ายขึ้นค่ะ ในส่วนของฝาพับค่ะ ก็สามารถเปิดได้กว้างสุดเนี่ยประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวบานพับของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคงทนแข็งแรงเลยนี่ ไม่มีงอกแงกเลยนะอ่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูหน้าจอกัน โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ค่ะ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 17.3 นิ้วนะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ แล้วก็อัตราส่วนเนี่ยจะเป็นแบบ 16:9 นะคะ ความละเอียดสูงสุดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ Full HD เลย แล้วก็อย่างที่เมย์บอกไปค่ะว่า refresh rate ของมันเนี่ยสูงถึง 120 Hz เลยนะคะ ตัว panel ของเขาค่ะเป็นแบบ IPS นะ เพราะฉะนั้นเรื่องของสีสันความสวยงามของภาพเนี่ยมาเต็มแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันยังเป็นแบบ anti-glare ด้วย ก็จะช่วยลดแสงสะท้อนค่ะ เวลาที่เราใช้งานไปนานๆเนี่ยก็จะยังรู้สึกสบายตาอยู่นะคะ แล้วเทคโนโลยีอย่างหนึ่งเลยค่ะ ที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือตัว MSI True Color ค่ะ เขาจะมีค่า preset มาให้เรานะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าเฮ้ยเราเนี่ยอยากจะใช้เป็นแบบดูหนังนะคะ หรือว่าอยากจะเล่นเกม มันจะปรับค่าความสว่าง contrast ต่างๆ ให้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ และตรงนี้ค่ะ เขาก็มีกล้องเว็บแคมนะคะ ความละเอียดระดับ Full HD มาให้อีกหนึ่งตัวค่ะ อันนี้ก็จะถ่ายวิดีโอได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะอยู่ที่ 30 เฟรมต่อวินาทีค่ะ แล้วก็ 2 จุดตรงนี้นะคะ เป็นไมโครโฟนค่ะ ดีไซน์ด้านในตัวเครื่องค่ะ เขาก็ยังคงใช้เป็นอลูมิเนียมสีดำนะคะ แล้วก็เป็นลายปัดเสี้ยนแบบนี้ค่ะ ดูสวยงามเลยนะ แล้วก็แข็งแรงทนทานด้วย ซึ่งพื้นที่ในการใช้งานของเขาค่ะ ก็จะแบ่งออกมาเนี่ยเป็น 3 โซนหลักๆเลยนะ โซนแรกค่ะก็คือตัวคีย์บอร์ดนะคะ จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ full size ด้วย ก็จะมีnumpad มาให้ใช้งานค่ะ ยาวมาจนถึงตรงนี้เลยนะ โซนที่ 2 จะเป็นโซนของ Touchpad ค่ะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ค่อนข้างลื่นเลยเวลาใช้งานค่ะ แล้วก็มีการแยกปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาออกมาต่างหากนะคะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตรงขอบของเขาเนี่ยนะ จะมีไฟ LED สีแดงแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานในที่มืดเนี่ยก็จะค่อนข้างสะดวกเลย แล้วก็โซนสุดท้ายนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิด แล้วก็ปุ่ม Utility ต่างๆ ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเมย์ขอเริ่มที่โซนคีย์บอร์ดกันเลย ซึ่งตัวคีย์บอร์ดที่เขาให้มาค่ะ ก็เป็นแบบ Chiclet Keyboard นะคะ จากทาง SteelSeries ค่ะ เพราะฉะนั้นนะ เรื่องของความคงทนแข็งแรงในการใช้งานนะคะ feeling ในการกดเนี่ยหมดห่วงแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ มันยังมาพร้อมกับไฟ RGB ด้วยนี่เพื่อนๆสามารถปรับแต่งสีได้เลยนะ และตรงนี้ค่ะเขาก็จะมีเทคโนโลยีนะคะ ที่มีชื่อว่า Silver Lining Print ค่ะ ก็คือตัวปุ่มของเขาเนี่ยจะยกลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีการเจาะทะลุเอาไว้ค่ะทำให้เราเนี่ยมองเห็นความสวยงามของไฟ RGB ได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งสีไฟ RGB ค่ะ เราสามารถปรับความสว่างให้กับมันได้นะคะ ผ่านทางคีย์บอร์ดเลยค่ะ โดยการกดปุ่มฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ปุ่มบวกลบตรงนี้ค่ะ เครื่องหมายลบเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความสว่างนะคะ ส่วนตัวบวกก็คือเป็นการลดความสว่างลงค่ะ อย่างเลเวลที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เนี่ยคือสว่างสุดและเดี๋ยวเมย์จะลองปรับลดลงให้ดูค่ะ นี่ก็กดอย่างนี้เลยนะ ก็สามารถปิดไปได้เลยเหมือนกันค่ะ แล้วเพื่อนๆค่ะ ก็ยังสามารถที่จะปรับเอฟเฟกต์สีไฟให้กับตัวคีย์บอร์ดได้นะคะ ผ่านทางปุ่มนี้เลยนี่ พอเรากดปุ๊บนะ สีไฟของคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะ ว่าเราอยากจะได้เอฟเฟกต์สีไฟแบบประมาณไหนค่ะ นี่ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้สะดวกเลยนะคะ ปุ่มต่อมาค่ะจะเป็นปุ่ม shortcut นะคะ เข้าไปที่ตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า XSplit Gamecaster ค่ะ อันนี้ก็สำหรับคนที่แบบชอบ stream เกมนะ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกเลยค่ะ ปุ่มต่อมานะคะ Coolerboost titan ค่ะ เดี๋ยวเมย์ลองกดให้ดูเลย ปื๊ดนี่ พอเราเปิดการทำงานปุ๊บนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ารอบการหมุนของพัดลมเนี่ยมันจะหมุนเร็วขึ้น แล้วก็มาพร้อมกับเสียงที่ดังขึ้นด้วยเหมือนกันค่ะ แต่นี่นะเมย์ลองเอามือมาอังไว้เนี่ย ลมที่มันออกมาค่ะ มันก็เป็นลมเย็นนะคะ ไม่ได้เป็นลมร้อนหรืออะไรเลย นั่นก็แสดงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเครื่องเราตอนนี้ค่ะ มันไม่ได้ทำงานหนักหรือว่ามันไม่ได้โหลดนะคะ ซึ่งหลาย ๆ คนค่ะถามกันเข้ามาเยอะว่าเฮ้ยไอตัว Coolerboost titan เนี่ยผมเปิดไว้ตลอดเวลาได้หรือเปล่า จริง ๆ แล้วเนี่ยถามว่าเปิดตลอดเวลาได้ไหมมันก็เปิดได้นะ แต่ถ้าเครื่องเรามันไม่ได้โหลดอยู่เนี่ยเปิดไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ไงเพราะอย่างที่เมย์บอกว่าลมที่มันออกมามันก็เป็นลมเย็นเนาะแล้วอย่างพัดลมค่ะเขาก็จะใช้การทำงานเป็นแบบมอเตอร์ใช่ไหมคะถ้าเราไปเปิดมันบ่อยๆ มันก็อาจจะทำให้มอเตอร์เนี่ยมันเสื่อมไวขึ้น ก็เรียกง่ายๆว่าเหมือนกับเราใช้ทรัพยากรมันแบบสิ้นเปลืองเนี่ยแหละ จริง ๆ แล้วนะคะ ถ้าเราเล่นเกมอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเครื่องมันเริ่มร้อนและลองจับๆดูตรง body เนี่ยมันร้อนนิดนึงอ่ะเราอาจจะเปิดมันสักทีนึงก็ได้นะคะ แต่ว่าด้วยระบบของ MSI เองเนี่ยเขาก็จะมีการคำนวณเอาไว้อยู่แล้วแหละว่าความร้อนสะสมประมาณนี้ พัดลมเนี่ยมันควรจะหมุนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลแหละสำหรับเรื่องของความร้อนนะคะ แล้วก็ปุ่มนี้ค่ะ ปุ่ม GPU นะคะ เป็นตัวเปิดปิดการทำงานของการ์ดจอแยกที่เขาให้มาค่ะ ซึ่งก็จะสะดวกนะ ไม่ต้องไปปรับที่หน้า BIOS ค่ะ แต่ว่าเราจะต้อง reboot เครื่องก่อนนะคะ นี่ถึงจะเปิดปิดการทำงานของมันได้ค่ะ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือปุ่ม power ค่ะ นอกจากสเปคของเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เขาจะจัดเต็มแล้วค่ะ MSI นะคะเขายังมีแอปพลิเคชันหนึ่งที่ชื่อว่า MSI Dragon Center ค่ะ ที่ช่วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้งานเครื่องได้แบบสะดวกมากยิ่งขึ้นนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูเลยค่ะว่าในแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเขามีอะไรมาให้ใช้งานบ้างนะคะ แท็บแรกสุดค่ะ ตัวแอป Portal เนี่ยจะเป็นการรวบรวมแอปพลิเคชันทั้งหมดนะคะ ที่ใช้งานร่วมกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มาไว้ที่หน้านี้ค่ะ อย่างเช่นตัว SteelSeries Engine 3 นะคะ พอคลิกเข้ามาค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะตั้งค่าสีไฟนะคะ ตั้งเอฟเฟกต์ไฟ รวมไปถึงเซตค่าปุ่ม macro ได้ที่หน้านี้ค่ะ ต่อมานะคะตัว MSI True Color ค่ะ อย่างที่เมย์บอกไปนะคะว่าเขาจะมีค่า preset มาให้ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะ พอเรากดเลือกโหมดค่ะ ทั้งค่า contrast ความสว่างนะคะ ความสดใสอุณหภูมิสีอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติค่ะ ก็แค่เลือกให้เหมาะกับการใช้งานของเราในขณะนั้นนะ ต่อมาค่ะ Nahimic 2 นี่ เรื่องของระบบเสียงต่างๆนะ คุณเข้ามาที่หน้านี้หน้าเดียวจบเลยค่ะ ทั้งเรื่องของเสียงเบสเสียงแหลมนะคะ ไมโครโฟน รวมไปถึงตัว Sound Tracker นี่สามารถมาปรับได้ที่หน้านี้ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ XSplit Game Caster ก็อย่างที่เมย์บอกไปค่ะ ว่าสำหรับคนที่ชอบสตรีมเกมนะคะ อันนี้เขามีแถมมาให้เลย แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าผ่านทางปุ่ม shortcut ของเขาได้ด้วย แท็บที่ 2 ค่ะ System Monitor นะคะ บอกรายละเอียดของ System เราในขณะนี้เนี่ยค่อนข้างจะละเอียดเลยค่ะ ทั้งการกิน CPU นะคะ การกิน RAM กิน GPU ต่างๆค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นรอบหมุนของพัดลมค่ะ อย่างตอนนี้เนี่ยเครื่องมันไม่ได้โหลดอะไรมากมายนะ ก็อยู่ที่สักประมาณ1,000 รอบต่อนาทีค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเป็นอุณหภูมิค่ะ อย่างของ GPU เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 39 องศา CPU อยู่ที่ประมาณ 43 องศา ก็ถือว่าเย็นๆเลยแหละ แท็บต่อมาค่ะ LED Wizard นะคะ คือนอกจากเพื่อนๆเนี่ยจะปรับสีไฟ ปรับเอฟเฟกต์ผ่านทาง SteelSeries Engine 3 แล้วเนี่ย มาปรับที่หน้านี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเซตเป็นค่า macro เซตเป็นค่าโปรไฟล์ได้ด้วยนะคะ นี่ผ่านทางตรงนี้เลย แท็บต่อมาค่ะ System Tuner นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นการเปิดปิดเทคโนโลยีต่างๆของเขาค่ะ อย่างตัวแรกสุดนะคะ ก็เป็นตัวเปิดปิดตัว VR Ready ถัดมานะคะ เป็นเทคโนโลยี X Boost แล้วก็อันนี้ค่ะ Shift ค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะคะ คือเราสามารถเลือกโหมดในการทำงานให้กับเครื่องได้ค่ะ ก็จะมีทั้งแบบ Turbo Sport Comfort แล้วก็ Eco นะคะ ทีนี้หลายๆคนเนี่ยจะชอบตกใจกันว่า เฮ้ย พอเปิดเครื่องมาเนี่ย ไอโหมดเนี้ยมันไม่ให้เราเลือกมันขึ้นเป็นสีเทาๆนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้เสียบอะแดปเตอร์ค่ะ เพราะว่าโหมดเทอร์โบกับโหมดสปอร์ตเนี่ยนะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้งานเนี่ย มันค่อนข้างที่จะใช้พลังงานของเครื่องเนี่ยเยอะนิดนึง แค่คุณเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปค่ะ ก็สามารถที่จะใช้งานโหมดพวกนี้ได้ทั้งหมดนะ แล้วก็ที่ง่ายกว่านั้นค่ะ คุณสามารถกดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็ F7 ได้นะคะ นี่ก็จะสามารถเลือกโหมดได้แบบง่ายๆค่ะ ไม่ต้องเข้ามาที่หน้านี้ก็ได้ อ่ะตัวต่อมาค่ะ Fan Speed นะคะ ก็ตอนนี้เซตเป็น auto ไว้ค่ะ ก็จะขึ้นอยู่กับการทำงานของเครื่องในขณะนั้น และว่ามันจะต้องหมุนอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมา Nahimic ค่ะ ก็จะมีค่า preset เอาไว้อยู่แล้วนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเราอยากจะฟังเพลง เราอยากจะดูหนัง หรือว่าอยากจะเล่นเกม ก็มาเลือกได้ที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เลือก MSI True Color ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็เลือกเป็นสีไฟนะคะ อย่างที่เมย์บอกไปว่าเราสามารถเซตเป็นโปรไฟล์เอาไว้ค่ะ ก็มากดเลือกได้ที่หน้านี้เลย แล้วก็สุดท้ายนะคะ DPI เป็นตัวซูมหน้าจอค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ค่อนข้างจะสะดวกเลยเป็นตัว Mobile Center ค่ะ ก็คือเอาไว้ sync เข้ากับตัวสมาร์ทโฟนของเรานะคะ คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถโหลดโปรแกรมเนี้ยลงสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็สามารถที่จะ control ตัวเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยผ่านทางสมาร์ทโฟนได้ค่ะ ก็ได้เห็นดีไซน์แล้วก็ฟีเจอร์ของเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปแล้วค่ะ ทีนี้นะเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันบ้าง CPU ที่เขาให้มาค่ะ เป็นตัว Intel Core i7 7820HK นะคะ TDP เนี่ยอยู่ที่ 45 วัตต์เท่านั้นเองค่ะ สัญญาณนาฬิกา 2.9 GHz นะคะ Cache L3 เนี่ย 8 Meg 4 Core 8 Thread เมนบอร์ดค่ะ ก็จากทาง MSI นะคะ ในชื่อรุ่น MS17A1 ค่ะ แรมนะคะเป็น DDR4 ค่ะ ให้มาทั้งหมดเนี่ย 32 กิกนะ แล้วก็เป็นแบบ Dual Channel ด้วย ซึ่งตัวนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยสามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะ เพราะว่าเขามีมาให้ทั้งหมดเนี่ย 4 สล็อตเลย ตอนนี้เนี่ยติดตั้งมาที่สล็อตที่ 1 แล้วก็สล็อตที่ 3 ค่ะ ความจุนะคะสามารถเพิ่มได้ถึง 64 กิกเลย ส่วนตัวการ์ดจอค่ะ เขาก็ให้มาเป็น NVIDIA GeForce GTX 1080 นะคะ ตัวนี้ค่ะ CUDA Core จะอยู่ที่ 2,560 unit Bus Width 256 bit นะคะ Bandwidth เนี่ย 320.3 กิกะไบต์ต่อวินาทีค่ะ แล้วก็แรมที่ให้มาเนี่ยเป็นแรม GDDR5X นะคะ ความจุเนี่ย 8 กิกเลย ส่วนค่า GPU clock ค่ะ จะอยู่ที่ 1,582 เมกะเฮิรตซ์ Memory Clock 1,251 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Boost Clock เนี่ยอยู่ที่ 1,771 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ มาต่อที่ตัว storage กันบ้างนะ เครื่องนี้ค่ะเขาให้ storage มาเนี่ย2แบบเลยนะ อันนี้ค่ะจะเป็นตัว M.2 นะคะ ให้มาเนี่ยความจุ 256 กิกะไบต์เนี่ย2ตัวรวมกันเป็น 512 ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต่อ RAID 0มาให้ด้วยนะคะ Sequential Read เนี่ยอยู่ที่ 2,907 ส่วน Sequential Write เนี่ย 2,420 ค่ะ ส่วนอีกลูกหนึ่งนะคะ Drive D อันนี้ก็ความจุจะเยอะหน่อยสำหรับเก็บข้อมูลค่ะ ก็ขนาด1เทเลไบต์นะคะ ค่า read ค่า write ก็ตามนี้เลย ส่วนผลคะแนน Benchmark ของ CPU ค่ะ ด้วยโปรแกรม Cinebench R15 นะคะ คะแนนจะอยู่ที่ 766 CB ค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ค่า ranking ของมัน มาต่อกันที่ผล Benchmark ด้วยโปรแกรม 3D Mark Fire Strike กันบ้างค่ะ ซึ่งวันนี้นะเมย์จะลองที่ความละเอียดเดียวเลยก็คือที่ 4K ค่ะ คะแนนรวมอยู่ที่ 4,994 คะแนนค่ะ Graphic Score 5,037 คะแนน ส่วน frame rate เฉลี่ยของมันค่ะ Graphic Test 1 จะอยู่ที่ 27.76 เฟรมต่อวินาที ส่วน Graphic Test 2 18.08 เฟรมต่อวินาทีค่ะ Physics Score คะแนนจะอยู่ที่ 11,092 คะแนน frame rate เฉลี่ย 35.22 เฟรมต่อวินาที และสุดท้ายค่ะ Combine Test นะคะ คะแนนจะอยู่ที่ 2,646 คะแนน frame rate เฉลี่ย 12.31 เฟรมต่อวินาที ส่วนการเล่นเกมของเมย์ในวันนี้ค่ะ เมย์ก็จะใช้เป็นเกมนี่เลย Ghost Recon นะ ก็เป็นเกมที่กำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้นั่นแหละ คือใครที่ซื้อโน้ตบุ๊ก MSI ตัวท็อปตัวแรงไปนะ ก็ต้องเอาไปเล่นเกมแนวๆนี้กันเนี่ยแหละค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูค่า setting กันก่อนนะ มาที่ Option เลย แล้วก็วิดีโอค่ะ นี่ ตอนนี้นะคะเมย์ก็ปรับเป็น Full Screen ไว้ค่ะ Resolution เนี่ยก็คือเป็น Full HD นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะความพิเศษอย่างที่เมย์เน้นย้ำเลยนะ ก็คือ refresh rate ของจอตัวนี้เนี่ยปรับได้ 120 Hz ค่ะ ส่วนความละเอียดอย่างอื่นนะคะเมย์ก็ปรับตามที่เครื่องมันคำนวณไว้ค่ะ กราฟิกนะคะ เมย์ก็จะปรับเป็น Ultra แล้วก็ Very High ค่ะ ก็คือเอาง่ายๆว่าพยายามปรับสุดให้มันได้ทุกอย่างอะนะ จะได้ดูกันว่าเฮ้ย frame rate มันประมาณไหน feeling มันยังไงค่ะ ทีนี้เกมนี้นะเวลาที่เราปรับเนี่ยไอ้ภาพข้างๆที่มันโชว์อยู่ค่ะ มันจะโชว์ให้เราดูว่าถ้าเราปรับแบบนี้เนี่ยภาพที่เราได้มันจะเป็นแบบไหนนะ นี่ ก็ค่อนข้างสะดวกค่ะ เวลาจะ setting นะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ มุมจอซ้ายบนนะคะ จะเป็นการกิน system ของเราในตอนนี้ค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ การกิน GPU เนี่ยอยู่ที่สักประมาณ 98% ค่ะ อุณหภูมิ GPU เนี่ย 68 องศานะคะ แล้วก็กิน RAM GPU สักประมาณ 5 กิกค่ะ ส่วน frame rate ที่ได้เนี่ยก็ประมาณสัก 60 เฟรมต่อวินาทีนะคะ ส่วนตัว CPU ค่ะ อุณหภูมิของมันเนี่ยอยู่ที่สักประมาณ 70 องศา แล้วก็กิน CPU เนี่ยประมาณ 56% กินแรมเครื่องเนี่ยประมาณ 8 กิกค่ะ นี่ ก็ตอนที่เมย์เล่นเกมไปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถดู frame rate ตรงนี้ไปด้วยได้ค่ะ แล้วก็ภาพที่เพื่อนๆเห็นนะมันอาจจะดูมีเส้นมีลายอะไรนิดนึง แต่ว่าบอกเลยภาพที่เมย์เห็นตอนนี้เนี่ย smooth มาก แล้วก็สีสันเนี่ยสวยสดงดงามเลยค่ะ นี่ หลายๆคนอาจจะสงสัยกันนะว่าเฮ้ยทำไมพอพี่เมย์เริ่มเล่นเกมนี้นะ จะต้องมาเริ่มที่ฉากนี้ทุกครั้งเลย ก็เป็นเว็บรีวิวเนาะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีตัวเปรียบเทียบค่ะ พอเวลาเราเริ่มฉากเดิมนะ เราจะเปรียบเทียบง่ายเลยว่าเฮ้ยโน้ตบุ๊กแต่ละตัวเนี่ยภาพที่ได้หรือว่า feeling ที่ได้เนี่ยมันจะต่างกันยังไงค่ะ นี่
Show up to make me pay for
อันนี้ก็เป็นมือใหม่นะหัดเล่นเกมนี้อยู่ เฮ้ยแต่ภาพมันสวยมากจริงๆแล้วด้วยความที่จอมันเป็นแบบ 120 เฮิร์ตซ์นะคะ ความลื่นไหลความ smooth ของภาพเนี่ยมาเต็มแน่นอนค่ะ นี่ เดี๋ยวลองยิงนกดูสักตัวแล้วกัน เปลืองกระสุนไหมทำเพื่ออะไร ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะ หลายๆคนค่ะก็อาจจะเบื่อกันนะว่าโห้ยไม่ว่าจะโน้ตบุ๊กมากี่ตัวนะวิ่งลงเขาตลอดเอาเป็นว่าสัญญาเลยโน้ตบุ๊กตัวหน้านะเดี๋ยวจะขับรถบ้างนี่แต่ก็ยังขับรถลงเขาอยู่นะ ไม่มีอะไรนะสไลด์ตัวลงมาธรรมดาธรรมดา คือว่ามันอาจจะมีบางช่วงนะคะที่ว่าภาพเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นเหมือนกับว่ามันขาดไปบ้างอาจจะด้วยว่าตอนนี้เนี่ยมันยังถ่ายเป็น 4K อยู่นะคะแล้วตัว frame rate เนี่ยมันอยู่ที่ 25 เฟรมก็อาจจะเป็นไปได้ว่า frame rate ของกล้องกับ frame rate ของโน้ตบุ๊กเนี่ยมันไม่ balance กันก็เลยอาจจะเห็นเป็นภาพขาดบ้างแต่บอกเลยว่า feeling ของคนที่นั่งเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยฟินสุดอะ ภาพสวยและ smooth มากจริงค่ะ นี่เดี๋ยวลองหาใครมายิงสักคนนึงแล้วกันนี่เราเจอเป้าหมายแล้วเดินนิ่งๆแบบนี้นะพลเรือนแน่นอน นะคะระดับเมย์มันต้องอย่างนี้แหละไปสู้กับคนอื่นไม่ได้ไงต้องสู้กับคนไม่มีอาวุธเนี่ยแหละ feeling ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเมย์จะลองเปิดตัวอย่างหนังให้ดูกันสักเรื่องหนึ่งนะคะก็เลือกเป็นเรื่องนี้เลยค่ะ Valerian and the City of a Thousand Planets นะคะเดี๋ยวจะได้ดูกันทั้งเรื่องของภาพแล้วก็เสียงค่ะ นี่ ภาพที่เพื่อนๆเห็นในกล้องตอนนี้กับภาพที่เมย์เห็นเนี่ยสีเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะเพราะว่าพยายามปรับกล้องให้ใกล้เคียงมากที่สุดค่ะ ก็เรียกได้ว่าภาพเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะสีสันคมชัดเลยสวยสดงดงาม ส่วนเรื่องของความสว่างค่ะตอนนี้เนี่ยเมย์ปรับสว่างสุดเอาไว้นะคะเดี๋ยวจะลองปรับมืดสุดให้ดูค่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูหนังในที่มืดๆเนี่ยเมย์ว่าน่าจะกำลังพอดีเลย มาดูเรื่องของเสียงกันบ้างค่ะเดี๋ยวจะลองเปิดเสียงดังให้ได้ฟังกันนะคะ
Welcome to Alpha.
เสียงสุดยอดเลย
The city of a thousand planets,
เรื่องของมิติอะไรต่างๆนะคะ
where for hundreds of years,
ทำได้ค่อนข้างดีเลย
every species has shared their knowledge and their intelligence with each other.
เสียงชัดมากแล้วมีมิติด้วย เอาไปดูหนังหรือฟังเพลงไหมว่ากระหึ่มแน่นอนค่ะ และสุดท้ายเรื่องของการกินไฟค่ะก็อยู่ที่ประมาณ 250-260 วัตต์นะคะประมาณนี้คือถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กเนี่ยมันอาจจะดูสูงค่ะแต่ถ้าคุณเทียบกับ PC เครื่องนึงหรือว่าเครื่องที่ใช้สำหรับเล่นเกมเครื่องนึงนะมีทั้งจอมีทั้ง CPU i7 แล้วยังมีการ์ดจอ 1080 อีกบอกได้เลยว่านี้เนี่ยถือว่าน้อยค่ะก็สามารถเล่นเกมได้แบบฟินๆยาวๆทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะแล้วก็อย่างที่เมย์บอกไปค่ะสำหรับเกมมิ่งโน้ตบุ๊กของ MSI นะคะอยากได้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมแบบสูงสุดเนี่ยให้เสียบปลั๊กเอาไว้ตลอดค่ะ มาสรุปกันสักนิดนึงค่ะสำหรับเจ้าเกมมิ่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะคะเอาราคาค่าตัวของมันไปก่อนเลยก็อยู่ที่ประมาณ 49,900 บาทค่ะ นี่ก็ราคามดกัดอีกแล้วนะ เว็บเราเนี่ยราคามดกัดตลอด ซึ่งสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ค่ะจากราคานี้นะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือเรื่องของ CPU นะคะ ที่เป็นตัว i7 แล้วก็เป็น Generation ใหม่ล่าสุดจากทาง Intel ค่ะ อย่างที่ 2 นะคะ การ์ดจอที่เรียกได้ว่าแรงที่สุดในโลกแล้วแหละตอนนี้นะคะ ก็คือตัว GTX 1080 ค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยเทคโนโลยีค่ะที่ MSI เขาใส่มานะคะ เพื่อเอาใจชาวเกมเมอร์กันโดยเฉพาะค่ะ ทีนี้นะเมย์เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพอได้ยินราคาขนาดนี้แล้วเนี่ยพวกสายคำนวณต้นทุนไงก็อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยราคาขนาดนี้ซื้อ PC ดีกว่าไหม มันก็แล้วแต่คุณไงคือไลฟ์สไตล์นะคะหรือว่าความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันค่ะ คือคุณอาจจะไปซื้อ PC ก็ได้ แต่ว่าพอเวลาคุณจะไปเล่นบ้านเพื่อนไปเล่นมหาลัยเล่นที่โรงเรียนนู่นนี่นั่นโอ้โหก็แบกกันไปนะมอนิเตอร์ด้วยเคสด้วยอะไรด้วย มันไม่สะดวกแต่นี้นะคะ พับจอไปเอาอะแดปเตอร์ไปตัวเดียวอยู่ฟินฟินจบๆนะคะ ก็ แล้วแต่คุณค่ะ <laughs> ทีนี้นะคะ เรื่องของเทคโนโลยีที่เขาให้มาค่ะ เดี๋ยวเมย์ขมวดให้อีกรอบนึงแล้วกัน เอาเรื่องของภาพก่อนเลยนะ ด้วยความที่มันเป็นจอ IPS ค่ะ สีสันอะไรนะคะ ความ smooth ความคมชัดของภาพเนี่ยมาเต็มเลย อย่างที่ลองเล่นเกมให้ดูนะคะ ก็ฟินมากๆ หรือว่าตัวอย่างหนังที่เปิดอยู่ตอนนี้ค่ะ สีเนี่ยสวยสดงดงามเลยนะคะ อย่างที่2ค่ะ เรื่องของระบบเสียง เดี๋ยวให้ฟังอีกรอบแล้วกัน เฮ้ยมันโอเคมากจริงๆอะ นี่ เดี๋ยวเงียบแป๊บหนึ่งก่อน
The whole universe is after us. We need the two of you to be the guardians of our future.
คือเสียงที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ยมันอาจจะได้ยินผ่านไมโครโฟนนะคะ ซึ่งระยะเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าเรามานั่งฟังมันก็เหมือนกับที่หูเราได้ยินนะ ทีนี้เมย์นั่งฟังอยู่ตรงนี้เนี่ยเมย์บอกได้เลยว่าเฮ้ยมันกระหึ่มทั้งห้องจริง แล้วมิติของเสียงเนี่ยคือเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ อารมณ์เหมือนประมาณแบบอยู่ในโรงหนังอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเอาไปดูหนังจะเอาไปเล่นเกมฟินทั้งคู่ค่ะ ทีนี้นะคะมันจะมีอยู่ 2 เรื่องค่ะ ที่น้องๆเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของ Gaming Notebook MSI เนี่ยสามารถ overclock ได้ไหม บอกเลยว่ารุ่นนี้สามารถ overclock ได้นะคะ แค่เข้าไปที่หน้า BIOS ของเขาค่ะ ก็สามารถปรับความเร็วอะไรให้กับมันได้นะ แต่จริงๆแล้วค่าเดิมๆของมันเนี่ยก็แรงมากอยู่แล้วนะคะ เรื่องที่ 2 ค่ะก็คือแถม Windows หรือเปล่านะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับ Windows 10 Home นะคะอ่ะทีนี้อุปกรณ์ bundle ที่เขามีมาให้ค่ะ ก็จะมีนี่เลย เป็นเซตนะคะ เป็น user manual แล้วก็แผ่น DVD driver ค่ะ แล้วก็นี่เลยเป็นตัวอะแดปเตอร์นะคะ ที่เมย์บอกไปว่าหนักประมาณโลกว่านี่แหละ นี่ และสุดท้ายนี้ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ MSI นะคะ ที่ส่งโน้ตบุ๊กตัวนี้มาให้เรารีวิวค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ เทปหน้าค่ะ เมย์จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ